วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำน้ำสลัดงาญี่ปุ่น ทำง่ายๆ อร่อยไม่แพ้เจ้าดังยอดนิยม ที่แม่บ้านทานประจำอยู่ค่ะ ทำกินเองประหยัดตังในกระเป๋าแม่บ้านได้เยอะเลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยนำงาขาวไปคั่ว แล้วมาบดในครกพอแตกนะคะ ให้มีกลิ่นหอม น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู สองช้อนโต๊ะ โชยุหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ใครจะใช้แอปเปิลไซเดอร์แทนน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ หรือว่าใครไม่มีโชยุญี่ปุ่นนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ โยเกิร์ตค่ะ รสธรรมชาติหนึ่งถ้วย หรือรสน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ใครจะใช้มายองเนสก็ได้นะคะ จะเป็นโยเกิร์ตยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีจนเนื้อเนียนค่ะ คนนานหน่อยนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาจริงๆเลยนะคะ ก็ใช้น้ำมันมะกอกได้อยู่ค่ะ แต่จะไม่หอมค่ะ งาขาวคั่วบดแล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แม่บ้านคั่วเองแบบใหม่ๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้จะได้น้ำสลัดประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะได้น้ำข้นๆประมาณนี้นะคะ ถ้าทำปริมาณเยอะก็ปรับสูตรเพิ่มได้นะคะ สูตรนี้สามารถชิมแล้วก็ปรับรสชาติตามที่เราต้องการได้ค่ะ ลองชิมดูค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยแบ่งใส่ถ้วยทานกับสลัดโรล ที่เหลือเก็บใส่กล่องหรือขวดโหลปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำสลัดโรลกันนะคะ มีแผ่นแป้งเวียดนาม ปูอัด แครอท แตงกวา สลัดผัก ผักกาดหอมนะคะ ตามชอบ นำแผ่นแป้งมาตัดแล้วนำไปชุบน้ำค่ะ ชุบแล้วนำขึ้นเลยนะคะ จะได้ไม่เปื่อย ตัดผักให้พอดี วางผักลงไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆม้วนดึงๆนะคะ ให้แน่น วางแตงกวา แล้วก็แครอทลงไปค่ะ แล้วก็ม้วนต่อค่ะ เหลือปลายแป้งไว้ประมาณสองนิ้วนะคะ ปูอัดนำมาคลี่ๆแบบนี้ก่อนค่ะ แล้ววางลงไปค่ะ แล้วก็ม้วนต่อจนสุดปลายนะคะ เสร็จแล้วตัดครึ่งกลางค่ะ นี่ค่ะ จะได้สลัดโรลแบบนี้เลยค่ะ สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้ค่ะ นำไปใส่กล่องนะคะ แล้วก็วางเรียงพร้อมกับน้ำสลัดขายได้เลยค่ะ เรามาลองชิมกันค่ะ น่าทานมากๆค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ อร่อยไม่แพ้เจ้าดังที่แม่บ้านทานอยู่นะคะ ทำทานเองประหยัดสตางค์ในกระเป๋าแม่บ้านได้เยอะเลยค่ะ คลิปก่อนหน้าแม่บ้านทำน้ำสลัดอะโวคาโดนะคะ สลัดอะโวคาโดซีฟู้ดไปหาดูได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทานไม่หมดใส่กล่องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานมื้ออื่นๆได้เลยค่ะ ใส่ปิดฝาแบบนี้ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ